สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับเรามาสรุปผลล่าสุดก่อนนะครับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 9 และก็0สูตรฟันไปที่ 9 แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามผล 27742 นะครับในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดไปนะครับแต่ที่ผมให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับก็มาเบิ้ล77 บนนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ 8 แล้วก็ 1 สูตรฟันไปที่ 8 ผล 27742 ในส่วนของสูตรใหม่ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับหลุดทั้ง2สูตร3สูตรนะครับทั้งเด่น2ตัวสูตรหลักสูตรใหม่แล้วก็เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ก็ หยุดอยู่แค่7งวดติดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่3นะครับก็สู้กันต่อนะครับ เรามาดูแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่6และก็7นะครับสูตรฟันไปที่6ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหาม ไว้เช่นเดิมนะครับมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี60 64 70และก็74ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่960เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่7 0และก็3นะครับ สำหรับ เด่น2ตัว6และก็7นะครับมาชนกระเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่7ตัวชนนะครับมาไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับมาชนตัวรองที่7นะครับเพราะฉะนั้นเด่น2ตัวของสูตรหลักนะครับให้เพื่อนๆระวังกันไว้ทั้ง6และก็7นะครับมีโอกาสมาทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่6นะครับ เพราะว่า6นะครับในสูตรย่อยจะชนกันมากกว่า7นะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆสังเกตจะไปชนกระเด็น2ตัวของสูตรใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับก็จะชนกับเลขกำลังวันของวันจันทร์นะครับ เลขกำลังวันของวันจันทร์ก็จะมี692นะครับ ก็ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของเด่น2ตัว6และก็7นะครับให้เพื่อนๆเน้นไปที่ วิ่งรูด6ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่7นะครับอย่างที่บอกว่ามีโอกาสมาทั้งคู่นะครับยังไงก็นำไปใช้ทั้ง2ตัวไว้ก่อนละกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นผมให้เน้นไปที่6รองไปที่7นะครับ แล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามนะครับยังมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามก็ระวังไว้ด้วยละกันนะครับ สำหรับ ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัว4ชุดหลักนะครับให้เพื่อนๆเน้นไปที่60นะครับและก็64นะครับให้เน้น2คู่นี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่ 74นะครับ ก็อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับตัว 7 ตัวรอง7นะครับมาชนกระดิ่ง3ตัวมา1 2ตัวเพราะฉะนั้น4ชุดหลักนะครับย้ำนะครับว่า4ชุดหลักให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนนะครับทั้ง60 64 70 74นะครับมีโอกาสมาทั้ง4ชุดนะครับ แล้วค่อยมาเน้นนะครับ60แล้วก็64ตามลำดับนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่60นะครับ ตัวจับคู่0นะครับในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญชนกับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นคู่60สูตรจึงฟันเป็นชุดเม็ดเดียวนะครับสำหรับคู่2ตัวนะครับ ชุดรองนะครับก็ให้รองไปที่64นะครับแล้วก็รองไปที่7074ตามลำดับนะครับ สำหรับ ชุดรองนะครับนอกเหนือจาก4ชุดหลักนะครับผมให้เพื่อนๆระวังคู่69แล้วก็79ไว้ด้วยนะครับ2คู่นี้ถ้าในกรณีที่4ชุดหลักไม่มานะครับ6979นะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกว่า9นะครับจะไปชนกับเลขกำลังวันนะครับตัวจับคู่นะครับ แล้วก็6ตัวเด่นนะครับก็ชนกับเลขกำลังวัน69แล้วก็79ตัวรองนะครับก็มีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับยังไงก็ นำไปใช้เป็นตัวกันไว้ด้วยสำหรับคู่6979นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่960ตามสูตรฟันนะครับ สำหรับ9นะครับก็อย่างที่บอกนะครับหลักร้อยก็จะไปชนกับเลขกำลังวันนะครับและที่สำคัญถ้าเพื่อนสังเกตก็จะชนกับเด่น2ตัวของสูตรใหม่นะครับเพราะฉะนั้น960นะครับจึงมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่3ตัวมากที่สุดนะครับ ชุดรองนะครับให้รองไปที่860นะครับแล้วก็รองไปที่264ตามลำดับเช่นเดิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบตัวเด่น6นะครับก็ให้เพื่อนๆนำ7นะครับถ้าชอบตัวเด่น7ตัวชนกับเด่น3ตัวนะครับก็ให้นำมาปรับเปลี่ยนจาก6เป็น7นะครับก็จะได้870 970และก็274นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็ให้เน้นไปที่7ตามตัวชนกับเด่น2ตัวนะครับแล้วก็รองไปที่0รองไปที่3ตามลำดับนะครับก็หวังว่าแนวทางของสูตรหลักจะกลับมาเดินต่อนะครับก็มาเริ่มนับ1กันใหม่นะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาพลาดไปนะครับหยุดกันที่7งวดติดนะครับสำหรับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับ เรามาตอนที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่9และก็6นะครับสูตรฟันไปที่9สำหรับคู่3ตัว2ตัวนะครับก็นำเด่น2สูตรนะครับมาจับเป็นคู่วิน3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับคู่3ตัวนะครับก็จะได้679 676และก็696นะครับก็จะได้แค่3ชุดนะครับเพราะว่า2สูตรชนกันที่6นะครับ สำหรับคู่2ตัวนะครับก็จะได้69 66 79และก็76สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่679นะครับ แล้วก็6979นะครับก็จะให้เน้นไปที่ตัวจับคู่9นะครับ ก็2สูตรก็ชนกันที่6นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของคู่ 2 ตัวนะครับ มีโอกาสนะครับที่สูตรหลักกับสูตรใหม่จะมาเป็นคู่ 2 ตัวกันได้นะครับ ที่สำคัญก็น่าจะเป็น 69 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่ 2 ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนะครับทั้ง 2 สูตรนะครับ ผมก็จะชอบวิ่งรูด 6 นะครับ แล้วก็รองไปที่ 7 และก็รองไปที่ 9 นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้า 2 สูตรชนกันนะครับที่ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นชุด 3 ตัวมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่ 6 7 9 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวก็ 6 9 7 9 นะครับ ก็ขอให้แนวทางมาเป็นคู่ 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าแนวทางเราจะกลับมาเดินต่อหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวเท่าที่ดูนะครับ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจเช่นเดิมนะครับ ก็มั่นใจอยู่ในประมาณ 80-90% เช่นเดิมสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ก็ยังให้คำเตือนกันก่อนเช่นเดิมนะครับ ก่อนนำไปใช้นะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนทั้ง 2 สูตรนะครับ ชอบตัวไหนก็นำไปพิจารณาไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ